เดินหน้าสู่การแสดงกับงานโรงเรียนสุดป่วนครับ สวัสดีครับผม Mister Blue นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Week Read Manga อี พี ที่สามสิบหกนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่ได้อ่านเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มสองกับสารภาพรักกับคานุงะซาดีดีเล่มสิบสามนะครับมาเริ่มกันที่เรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิกันก่อนนะในส่วนของเล่มสองเนี่ยหลังจากเล่มแรกสร้างเซอร์ไพรส์ให้ผมเป็นอย่างมากมาเล่มสองอ่านแล้วยังเข้มข้นชวนน่าติดตามไปกับเรื่องราวในวงการมายาได้เป็นอย่างดีอควอที่พยายามสืบหาพ่อที่หายตัวไปและหาฆาตกรที่ฆ่าไอตรวจเช็คทุกอย่างที่ไอมีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นห่วงแฝดน้องอย่างรูบี้ที่อยากเป็นไอดอลเหมือนแม่แต่ถึงยังไงห้ามไปก็เท่านั้นอควอต้องรับงานการแสดงอีกครั้งเพื่อสืบคนที่เกี่ยวข้องกับไอจนเริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆหลังจากแสดงละครที่ดัดแปลงมาจากมังงะถึงแม้เขาอยากลุยสายงานเบื้องหลังมากกว่าแต่นี่เป็นโอกาสที่อาจพบความจริงที่เขากำลังค้นหาอยู่เล่มนี้สะท้อนวงการบันเทิงได้ถึงแก่นจริงๆได้เห็นหลายมุมมองของตัวละครจนผมนึกว่าดูสารคดีรออ่านเล่มสามเลยนะอควอและรูบี้จะเจอเหตุการณ์อะไรในโรงเรียนโยโตที่ทั้งสองเข้าเรียนบ้างเล่มนี้รักษาความสนุกเข้มข้นไว้ได้ดีครับมาที่ส่วนสารภาพรักกับคารุงะซาดีๆนะครับในส่วนของเล่มสิบสามเนี่ยดองไว้นานนะเล่มนี้งานโรงเรียนซูจิอินได้เริ่มต้นขึ้นทั้งคารุงะและชิโรกาเนะเนี่ยต่างหาวิธีที่จะสารภาพรักผมอุตส่าห์ลุ้นว่าเล่มนี้น่าจะมีเหตุการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสารภาพรักกันในงานโรงเรียนเล่มก่อนเนี่ยชิโรกาเนะดูจริงจังอยากจะสารภาพรักกับคารุงะมากขึ้นแต่สุดท้ายมีเหตุการณ์อื่นให้มาแทรกและยังกังวลที่จะสารภาพรักเหมือนเดิมมีแต่โมเมนต์ที่เดินในงานโรงเรียนด้วยกันจบเล่มได้น่าสนใจนะชิโรกาเนะได้สอบผ่านไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเล่มต่อไปเนี่ยอาจพีคขึ้นก็เป็นไปได้ในส่วนงานโรงเรียนนะครับมีเหตุการณ์ป่วนๆมากมายตอนอีโนะโดนจับมาเป็นนักแสดงบ้านกรรไกร สามดี เนี่ยน้องโดนแกล้งนะแต่ดูฟินนะเนี่ยจิกะที่พยายามขัดน้องสาวไม่ให้ชอบชิโรกาเนะบอกน้องว่ารู้จักเขาน้อยไปตอนนี้ผมชอบนะรู้จักน้องจิกะมากขึ้นถึงจะมีความคิดที่จิตๆนิดหน่อยมากินานๆจะมีบทบาทนะครับซึนมากเลยนะดันความรักให้คนอื่นสมหวังแต่พอเป็นความรักของตัวเองเนี่ยแทบเป็นศูนย์อิชิกามิพูดว่าสงสารนี่ผมเข้าใจเลยนะสิ่งที่พีคที่สุดสำหรับเล่มนี้คือการตอบแทนของอิชิกามิที่มีต่อรุ่นพี่ซึบาเมะนะซึ่งคนอื่นรวมถึงรุ่นพี่ซึบาเมะอ่ะคิดว่าเป็นการสารภาพรักเลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันใหญ่โตแต่ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะอิชิกามิก็ชอบรุ่นพี่ซึบาเมะอยู่แล้วถึงเล่มนี้คู่หลักจะดูกล้าที่จะสารภาพรักมากขึ้นแต่สุดท้ายจะมีคู่ใหม่ที่คืบหน้าแทนแล้วเล่มนี้อ่านเพลินๆนะครับมีบางตอนที่ผมอ่านแล้วเบื่อบ้างแต่เป็นงานโรงเรียนที่สนุกสนานและยุ่งเหยิงดีครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ Week Read Manga ในสัปดาห์นี้นะใครที่อ่านสองเรื่องนี้มาแล้วบ้างรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Mister Blue Review กันด้วยนะและฝากนิยายในเว็บเด็กดีด้วยนะครับสวัสดีครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？